สวัสดีแม่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ หญิงนิ่มก็นะคะได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแม่ๆค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งก็ยาวเลยค่ะ ยาวเลยค่ะแม่ๆก็นะคะมีบรรยากาศของนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สูงมากค่ะตอนนี้นะคะหญิงนิ่มก็อยู่ที่นะคะ โรงพยาบาลนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ไม่ได้มานะคะ ไม่ได้เปิดไลน์แล้วก็ไม่ได้นะคะ เห็นหน้าแม่ๆนะคะ ก็คิดถึงนะคะ คิดถึงมากมายเลยนะคะ แต่ก็ทำยังไงได้เนาะคะ มันเป็นหน้าที่ที่นะคะหญิงนิ่มต้องนะคะ ดูแลคุณแม่นะคะ ก็ ฝากแม่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับหญิงนิ่มสู้ๆไปด้วยกันนะคะแม่ๆค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ อะไรเราก็เจอมามากมายแล้วนะคะ แล้วก็มาเจออีกครั้งหนึ่งก็นะคะ เราก็จะสู้ต่อไปนะคะแม่ๆ ก็นะคะ อยู่ที่ชั้นเจ็ดนะคะ อยู่ที่ชั้นเจ็ดนะคะ ท่านใดที่ติดตามหญิงนิ่มก็จะนะคะรู้นะคะว่านะคะ แม่ขวัญไม่ได้ไปไลฟ์สดเลยนะคะแม่ๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ติดภารกิจใหญ่หลวงนะคะ คือนะคะต้องมานะคะ ดูแลคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมนะคะ เหนื่อยมากๆเลยแม่ๆค่ะ เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ จะสู้นะเหนื่อยเท่าคนอยู่โรงพยาบาลเนาะ แต่ว่ายังไงแล้วนะคะ แต่แล้วนะคะก็ ฝากแม่ๆนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คิดถึงแม่ๆนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องพังยินิมช่องแรกของเราด้วยนะคะแม่ๆค่ะ ก็บรรยากาศรอบโรงนะคะโรงพยาบาลของเรานะคะก็ อยู่ตึกสูงค่ะเจ็ดชั้นนะคะ อยู่นะคะ ชั้นที่เจ็ดเลยนะคะ ก็จะมีการก่อสร้างฝั่งนู้นนี้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะแม่ ก็คิดถึงนะคะ คิดถึงหญิงนิ่มเช่นกันนะคะ ป่านนี้นางคงนะคะบ่นถึงเราแล้วนะคะ ว่า ทำไมไม่เห็นแม่ควานจอยไปหาเลยนะคะ เราคงนะคะ อยู่อีกนานนะคะแม่แม่เราคงต้องอยู่อีกนานแน่ๆเลยนะคะ ก็พ่อควานก็อยู่แล้วก็หวังว่าพ่อควานคงจะดูแลน้อง เป็นดีที่สุดนะคะ แต่การที่จะไลฟ์สดนะคะ หาผลไม้นะเพื่อนะคะให้น้องก็คงจะยากหน่อยค่ะ เพราะว่าพ่อควานนะคะ ไม่รู้เรื่องในการไลฟ์สด แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดถึงการไลฟ์สดเลยนะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะท่านใดที่อยากจะนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกับหญิงนิ่มก็ ฝากเป็นกำลังใจให้หญิงนิ่มด้วยนะคะในยามที่ท้อแท้นะคะ ในยามที่เหนื่อยล้านะคะก็ยังมีแม่ๆคอยนะคะให้กำลังใจนะคะหรือคอย คำชี้แนะนะคะจากแม่ๆหลายๆท่านเลยนะคะก็ฝากนะคะแม่ๆด้วยนะคะ ก็หญิงนิ่มก็ไม่ ไม่มีช้างเนาะ <laughs> ก็จะมาอัปเดตนานๆทีนะคะ ก็คิดว่าเราไม่มีเวลานะคะแม่ๆค่ะเราไม่มีเวลา ค่ะ
หาหม้องเปิดโทรศัพท์บ่เห็นอัน
หมออั่น หมอเอายามาวางไว้หั้นให้ยายกินหลังอาหารเท่านั้นน่ะ นั่น
จ้าขอบคุณ
ยาเม็ดแดงแดง
จ้าขอบคุณค่ะ กินยาอีกแล้วนะคะ กินยาอีกแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> กินยาอีกแล้วค่ะ โอ้นี่นะคะเป็นยานะคะ ท้องโตนะคะแกก็ท้องโตอยู่ประมาณนะคะแม่ นะคะก็ ให้คุณแม่ทานยานะคะ ปกตินะคะ เราไม่รู้นะคะ ว่าจะได้นะเราก็ออกไปที่นะคะข้างนอกแล้วนะคะ ให้คุณแม่ทานยาเสร็จแล้วเราก็นะคะออกมาข้างนอกได้นะคะเพราะว่าห้ามถ่ายรูปนะคะแต่เรานะเปิดทำการไลฟ์สดแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะปิดนะคะแม่แม่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามานะคะ เป็นกำลังใจนะคะและก็ให้หญิงนิ่มสู้ๆนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะบรรยากาศของที่นี่เลยนะคะ กำลังสร้างใหม่อีกแล้วนะคะ คือนะคะผู้ป่วยเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทั้งผู้ป่วยโควิด แล้วก็ผู้ป่วยนะคะ คนแก่นะคะ แล้วก็มีหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ต้องการนะคะเนาะ ที่นะคะจะเป็น ทำให้โรงพยาบาลนะคะมี มี เยอะนะคะต้องการนะคะประชาชนต้องการโรงพยาบาลนะคะจริงๆนะเพราะว่าคนทุกวันนี้นะเป็นโรคเยอะแล้วนะคะ มากมายเลยนะไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรต่อโรคอะไรเนาะนะคะ ก็ท่านใดที่ประสบนะคะกับนะเช่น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 เดียวกับหญิงนิ่มก็ขอให้นะสู้ๆไปด้วยกันเช่นกันนะคะแม่ๆกราบขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นนะแรงเชียร์แรงใจให้กับแม่ควานนะคะ พบกับเรานะคะในคลิปหน้าคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆท่านค่ะสู้ๆค่ะแม่ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ